สวัสดีชาวโซเดียลเฮ้ไม่ใช่นะครับชาวโซเชียลแคมนะครับ วันนี้ผมจะมา แจกรถ บรรทุก นะครับรถบรรทุกซิ่งนะครับ แจก3คันนะครับ ก็จะ คันนี้นะเป็น12ล้อนะครับ สวยครับสวย ก็ มีระบบ ยกดำนะครับ เดี๋ยวเอาข้างหน้าก่อน ข้างหน้าก็จะมีไฟ ตุ๊กตานะครับ กระจกจัดเต็มเครื่องเสียงมีนะฮะ นี่นะครับเครื่องเสียงครับ นะครับกันฝุ่นนะครับ คันนี้เป็น12ล้อนะ นี่มี ตัว พ่วงลูกด้วยนะครับ ท่อไทเทนะครับผม ก็นี้นะครับระบบ เดี๋ยวเปิดประตู นี่นะครับ เทจัดเทจัด นี่นะครับ คันที่2นะครับ นี่นะครับสีแดงนะครับสีแดงแรงฤทธิ์นะครับ เราเปิดไฟ มาแป๊บนะครับ โอ้ไม่มีนะครับคันนี้ ท่อหม้อก๋วยเตี๋ยวนะครับโอ้โห สวยครับคันนี้เป็น10ล้อนะครับ ของเสียอะไรเนี่ย เสีย แซมนะครับแซมหรือแชมป์ปะ เออนั่นแหละครับแชมป์แชมป์ครับแชมป์ อ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ ข้างหน้าก็จะมีไฟ ลำโพง ในห้องเครื่องเอ๊ะข้างในนะครับลำโพง นี่ครับไฟเต็มนะครับ มีเปิดได้ด้วย เปิดไฟได้ด้วยเปิดประตูดูหน่อย นี่นะครับภายใน โอ้เบาะซิ่งนะฮะ กันฝุ่นอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ ข้างหลังก็จะประมาณนี้เดี๋ยวดู นี่นะครับมีระบบ ยกดัมนะครับ สวยฮะวันนี้ ถ้าใครที่ชอบ เอ้ยไม่ใช่ ถ้าใครที่อยากได้นะครับ ก็ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ด้านล่างคลิปนะครับ ก็มาอยู่คันที่3แล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมครับมีแต่คันแต่ง หนักๆนะครับ เท่ๆนะครับ ของเสียแชมป์เหมือนเดิมครับคันนี้เป็น500นะครับ แรงมา500นะครับ โอ้โห คันนี้น่าจะแรงน่าดูนะครับ ดูท่อนะฮะท่อ ไฟไม่รู้เปิดได้หรือเปล่า ไฟเปิดไม่ได้นะครับ นะครับ สวยครับสวย นี่เปิดประตู ยกดัม มันโอ้โหอย่างเท่ นี่นะครับคันสุดท้ายนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ ได้ ผมจะทิ้งลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับ ก็อย่าลืมไปกดดาวน์โหลดกันด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวผมจะมีแจกคลิปแจกเรื่อยๆนะครับ โอ้พูดผิดพูดถูกไปแล้ว เจอกันคลิปหน้าครับ